<chuckles>
แต่สิพาย่างอันนี่กินแรง
โอ้
ย่างเครื่องในหมู
อืม
เสียละเอาน้องย่างเข้าไป
ย่างเข้าไป ผู้ย่างก็ย่างเข้าไป ย่างแห้งบ่ได้ติมันเจียนติ
เออเพิ่นเออกำลังสีเหลือง แต่ก็เฮ็ดก็เป็นแต่แซ่บแต่ซั่นดอกเลี้ยงก็เฮ่อแท้
อ้ายนี่แหละมันแซ่บ
อืมไฟอ่อนติน้อง
ไฟอ่อนๆนี่ล่ะส่ำนี้ล่ะ
เออ
คันมันสุกคันมันไฟแรงหลายมันก็ไหม้ก่อน
ใหม่ไว้เนาะ
มันไหม้ก่อนสุกก่อน ย่างส่ำนี้
เขาลวกแล้วดิล่ะ
เออ
คันเราไฟแรงหลายมันก็ไหม้ก่อน
อืม
ค่อยอ่อนๆไปน่ะ แรงบ่ได้เดะบ่คือแนวอื่นเดะ
เออ
แนวอื่นมันจักแรง แนวอื่นแรงได้อยู่
สั่งเคฟมาโดยตรงเลยมื้อนี้
<laughs> มายามปีใหม่ปีใหม่บ่ได้มา
เออ
มายามปี
เออ
เทิงปีเก่าเทิงปีใหม่ม่วนใส่กันโลด
ม่วนใส่กันเลยเห็นบ่
<laughs> บ่ได้มายาม ยาก ยากนำไปหาลำหาร้องหั้นหม้องนี้อยู่
เออ บ่ได้อยู่จักเที่ย
ไปเป็นกูนั่งอยู่มันก็เป็นคือกูคือสิว่ากูกูนั่งปอกบ่เราล่ะ นั่งบ่ได้ ก็อยู่เคยกินน้ำกันกว่า เขาบ่ว่าติว่ากระจ้างมันแล้ว
ย่างเย็นเย
บ่ไปหากินเห็ล้ากินยาจังไปหาหนังน้ำเพิ่นเด้อ
นงามงาม
เขาว่ากูเด้อ
มายามปีใหม่
โอ้ยนั่งยำลูกน้ำหลานไปสั่นแล้ว เขาอยากยังไม่ก็กินไปสั่นล่ะกินเจาะเจาะแจะแจะไปสั่นล่ะว่าสั่นดอกอ่า
กระเพาะหมู หัวใจหมู จั่งซี้แหล้ว เนื้อวัวก็
เออเลี้ยงก็เฮ่อแล้วน้อง
เนื้อวัวก็จักไปสั่งมาย่างใหม่
เอา เอา
เนื้อวัวก็จักไปสั่งมาย่างใหม่ แก้คาวบ่นี่
อืม
คันบ่มีอันนี้มันกินบ่ได้บ่
บ่ บ่เข้ากัน
<laughs>
มาคือเรา
นี่ก็ว่าแต่มาหากัน จะเอาหยังมาให้กันกินแหน่
ก็วางได้แล้ว
<laughs> บ่ปีใหม่ม่วนบ่ปีใหม่ซั่นดอก <laughs> ติ
โอ้ม่วนอยู่ เออ
ม่วน
เออ
ม่วนนำลูกนำเต้าม่วนนำลูกนำหลาน
ม่วนนำลูกนำหลานอยู่
เออ ตกมาปีนี้อายุหลายปานใดแล้วพี่จ้อย
ตกมาปีนี้อายุยี่เจ็ดสิบเอ็ดปีแล้ว
โอ้
เจ็ดสิบเอ็ดปีแล้วดีว่าโอ้อันแดง
อายุ เออ อายุยืนอยู่ตัวนี้
เจ็ดสิบเอ็ดปีนี่แหละ
บุญบ่หลายบ่ฮอดที่ปีใหม่
เออ
เออ
อีแม่เจ็ดสิบสามมาที่ละว่า
เออแม่นอยู่
ขึ้นเออเจ็ดสิบสามแล้วว่าซั่น
เออ อีเจ็ดสิบเอ็ดล่ะ
โอ้อายุยืนอยู่ดอก
เกิดปีเถาะแม่
เออ
เกิดปีเถาะอันเดือน อันนี่แม่อีหยังกันล่ะไปวันแรงไทยแม่
สิบสี่กุมภาพันธ์วาเลนไทน์บ่อ๋อสิบสี่กุมภา
เออเออ เออสิบสี่กุมภา
ใกล้สิฉลองวันเกิดอีกแล้วตัวนี้ สิบสี่กุมภานี่
เออห้วยเท่าแล้วสิไปฉลองดิ
สิฉลองคือเก่าตัว
เออ
เอาอีกดีโดนอีกอยู่โดน
โอ้ยอยู่โดนแน่ต่อ
อีกดีโดนเออหลายปีดอก
ขาก็ จอกจอกแตกแตกอยู่ว่าปานนี้ล่ะ
เออ
ม่วนอยู่
ไปเป็นนางเอกให้เขาเป็นตัวหยัง
โอ้
เออ
ไปเป็นนางเอกให้เขาตะกี้
ย บ่ได้ไปเป็นนางเอกนะว่า ตัวร่องตัวหยังเขาดอก
ติบ่ได้
เออตะกี้
เออ
เป็นนางเอกติ
เออ
ตะกี้ไปหาล่ำดิ
ไปเล่นน้ำเขาไปซื่อๆดอก
เออ
ตะกี้ไปหาลำม่วนบ่
ไปม่วนซื่อๆ
เออไปเดินสายหลาย
หมานข้าวหมานน้ำบ่ตะกี้ไป
โอ้ยหมันจะว่าบ่หมันพุ่นล่ะ
เออ
เอาจะว่ารถสิบ่มีหม่องใส่พุ่นล่ะ
มันสมัย
หลายคัก
ตะกี้เขามันบ่แพงเนาะ
บ่คือซุมื้อเนาะ
อืม ข้าวสารสั่นกูว่ามันซ้ำกองภูเขานี่
เออ
<laughs>
ซุมื้อนี่โอ้ย
เฮ้ยข้าวเปียกก็จนว่า เอามาขายร้านนั้นร้านนี้ยังแต่ข้าวสารมายังเคิงรถคือเก่าอยู่
เออ
เนาะแดง
เพิ่นท่านดีเนาะตะกี้เนาะ
สมัยตะกี้มันบ่แพงเขา
เออแม่น
อืมสมัยตะกี้บ่คือซุมื้อนี่
ตะกี้บ่ทานเด้ไปบ้านใดสิโอ้ย
อืม
ตักข้าวสารแต่ละถุงหูหิวบักใหญ่ๆพุ่น
อืม
หาผู้
เนาะ
แม่น
มาเบิ่งอาหารทางนี้พี่น้องมาที่นี่
หาลำหาร้อง
ไก่ไป
เอา ขอน้ำยานี่
สั่งกุกมา
อืม
พิเศษได้มื้อนี้ย่างหยังแน่นอนเขาเอิ้น
อันนี้ก็เป็นกระเพาะหมู
อืม
อันนี้ก็เป็นหัวใจหมู
อืมอืมหอมหอมหอมแล้ว
ไส้หลังหมูใส่หอมหมูดิเป็นตาแซ่บอยู่
หอมมือห่วยแล้ว
แพงก็กินคือเก่านั่นล่ะหมูแพงก็กินคือเก่า
เออ หอมมือห่วยแล้ว
ถูกก็กินคือเก่า แนวกินเนาะ
อืม
มื้อนี้สั่งมาโดยตรงติกุก
อืมสั่งมาโดยพิเศษได้มื้อนี้
<laughs> สั่งเทิงกุกเป็นเทิงกุกเป็นเทิงพระเอกหมอลำ <laughs> เป็นเทิงมือกุกเป็นเทิงพระเอกหมอลำต้น
เออ สั่งมาโดยเฉพาะเลยได้มื้อนี้
เออมายามมาเล่นมายามยาอ้ายยาซายเพิ่นปีใหม่ เล่นมายามกัน คันบ่มาก็ลืมกัน
อืม คือทอดกันน้ำลำคือเก่า
ก็มาเล่นมายามนวดกัน
วันมินมหาการ
อืม
คิดฮอดกันก็มาเล่นมายามกันปีใหม่ก็ดีปีเก่าก็ดี
อืม
ปีใหม่ปีเก่า
มีแต่ความสุขความเจริญผู้ใดก็ได้หากินหาอยากให้มันหมานเด้อ
เอายายจ้อยสิไปใส่อีก
ทั้งไกลทั้งไกลก็ได้
เจ้าสิไปใส่
ไปล้างมือ
ที่ว่ามันสิเมีย
เมียยังไงก็พอหมูบ่ทันสุกอยู่หังก็ย่าง
เออ
เย็นเย็นไปจั่งซี้ล่ะ
เย็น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 
ปีใหม่
อืม
ปีหกสิบห้าแล้วเดะมีแต่ความสุขความเจริญเด้อผู้ใดก็ได้
หกสิบห้าแล้ว
อยากหยังก็ฟ้าวกิน
ซ้ำหูข้อสั้น
ซ้ำหมู <laughs> โควิดตัวใหม่มาอีกแล้ว อืมอยากหยังก็ฟ้าวซื้อกิน
ต้นตัว
สามโคตรสวีทบ้านเฮาจังซั่น
มากินกินไปเรื่อยๆกินจ้อย
เอาโคตรข้าวเหนียวไปจังซั่น
ย่านแขกเมียก่อน
เออย่านแขกเมียก่อนอันนี้อาหารว่างบ่ทันมีหยังอยู่ <laughs> อันนี้อาหารว่างนี่นี่ทางนี่
เกี้ยอยู่ว่าครัวปลาอยู่เดี๋ยวก็มาพะนะ
ยังอยู่ใส่
กิน
เกี้ยอยู่หมอแล้ว
กินเสียก่อนเจ้า
เฮ็ดได้ยังไปเห็นเขาเดี๋ยวนี้
ครัวปลาอยู่เดี๋ยวก็มาพะ หักมาอยู่
เออ
แล้วก็อยู่ในเฮือนดิ
อยู่ในเฮียนพุ่นนี้
โอ้ย
ในเฮียนในครัวพุ่น
เอิ้น
ไอ้วะติ
แต่บ่มาก็โทรหากันอยู่
อืม นี่นี่คือนางเฝ้าแต่ว่า
แต่มาก็โทรหากันอยู่
น้องเฝ้าขวดน้องคนมาขวดน่าจะเลยสิว่าติ
อืม
แล้วอื่นมาบ่
เฝ้าขวดเจ้าค่ะค่อยบ่ได้เฝ้าก็เลยเฝ้าขวดไปจังไหนมาจัง
นี่คอยไปคอยมาล่ะไม่เห็นว่าก็ได้
อืมเลี้ยงไอ้หุ้ยแต่น้อง
ไปซื้อของให้ยากกัน
เลี้ยงหุ้ยๆแล้วดิ นี่แหละคันเฮาย่างถ่านอ่อน
เอ้ย
คอยถือหวยทั้งนี้พี่ไม่ไม่จ้อยอันเลี้ยง
ๆคันเฮาย่างถ่านอ่อนๆเป็นจั่งซี้ล่ะนี่
อืม
ย่างถ่านอ่อน
พี่เลี้ยงน้อยทั้งถือหวยถือหวย
นั่น
เอ
กับขายเลขคอย
อ
นั่นคันย่างถ่านอ่อนก็งาม
ก็ได้เกือบสามพันเนาะ เขาเลี้ยงก็สามพันกว่าเขาว่า
อืม
คือหมอลำมันล่ะแต่งหน้าแล้วมันงามเป็นตาอยากตากิน
อืม ตะเกียะวะ
เป็นตาเกียแม่ยกก็เยอะ
แต่ว่าพี่น้องเฮาก็มีน้ำใจเพราะว่าเจ้า
<laughs> แม่ยกก็หลาย
แต่ยังว่าอันนี้เขาบอก
คันบ่แต่งหน้าเขาพออยากค้อนบื้อ <laughs>
มาแม่ตลาดมันมีเจ้าที่เราบ่จบเรื่องใส่
คันบ่แต่งหน้าเขาเอาค้อนบื้อใส่เบิดแล้ว
เออ
หันร้อยนึง
คันแต่งหน้าเขาไปแล้วเป็นตาอยาก
อันนี้ก็แม่น
แต่ว่าคนเฮามากินอย่างนั้น
อันนี้บ่ทันได้ย่างนี่ นี่
หมอลำเป็นทุกคนล่ะ
กันคอยก็เลี้ยงอยู่แต่ว่านี่แม่
อืม
คันแต่งหน้าเขาไปแล้วมันเป็นตาอยาก
ยามาอยู่ในสวนมันกินลาบกินก้อยแล้ว
อืม
ล้างหน้าไปแล้วพอเขาอยากค้อนบื้อ
ขาย โลกว่ามาสู่กินจะทำ
เอ้ย
อย่าว่าบ่
แต่แซ่บเนาะ
ตะแซ่บตะแซ่บ
บ่มีหยังมาต่อยเลยเหมือนว่าแม่นบ่
นี่เดี๋ยวปีใหม่ย่างกินจั่งซี้แหล้ว
มันคือบ่
อืม
แต่ว่า
หานั่นหานี่มาย่างสู่กันกิน
บรรยากาศยามมื้อแลงพี่น้อง
อากาศยามมื้อแลง
เออ กินกันเบาๆมื้อนี้กินกัน
นำบ้านนอก
เอ่อปีใหม่
แต่ว่าให้เด็กสองแล้ว
เออ
ข่อยได้มา
กินกันกินข้าวแลง
เอาแลงนำกันมายาม
เออกินข้าวแลง เออน้องชายแพรว่ามา หาแนวมากิน
ได้จั่งซี้ล่ะมาสู่กันกินก็ได้
อืม
แล้วมันเป็นแลงเป็นไง ปีใหม่มันกินบ่ได้ดอกมันเข้าคิวกันหลายคร้านต่อคิว
เขาชิวอะไรเออ
คิวยาว
กินจั่งซี้ล่ะ ไปเรื่อยๆอืม
อีสานบ้านเราก็กินจั่งซี้ล่ะ ย่างหมูย่างไก่สู่กันกิน
ก็บ่ได้ยากบ่ได้ซีเรียสก็บ่มีเงินดอกบ่ได้อยู่
อืม
กินไปจั่งซี้ล่ะอีสานบ้านเราก็ได้
อืม
ไปส่งพี่น้องอะว่าจั่งซี้เราก็บ่มาก็ไปส่งสัญญาแม่นบ่
เดี๋ยวจะไปเอามาซอยบัดนี้
ก็เลยเฮ็ดหมู่บ้าน
มันสุกแล้ว
ไปเฮ็ดหมู่บ้านนี่
เขาลวกมาสุกแล้ว
เอามาเอาใส่เอาใส่อาจสิไปซอย
ใส่ตีนไก่ลูกตาก็ตีนไก่ไปกิน เฮ็ดเต็มหม้อเลยดิข่อยเฮ็ดอันเพื่อพี่น้องแต่ว่าเขาว่า
อืม
เขาลวกมาสุกแล้ว
อืม
เขาต้มมาแล้วไหม
จับ
คุณก็เลยบ่ได้ส่ง
อืม
ก็เลยบ่ได้ส่งเพราะว่าส่งปีใหม่ล่ะก็มาอยากเฮ็ดข้อหมูซื่อๆล่ะ
จะแซ่บดิ
อืมเห็นปะ
อืม
ปีใหม่เนาะ
อืม
เขาลวกมาสุกดิ
ก็ไปจังหัน
อืม
เนี่ย
อยู่สีเงินดี
เขาคือว่า
แต่ว่า
คือว่าเขาต้มมาสุกแล้ว
อืม
เขาแค่ว่ามักมาหยังย่างเนี่ยสูตรนี่แหละมันปล่อยนั่นนั่นต้นงาม
เอ้ย
ไปแบบนี้
อุ้ยหุยแท้
เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้
เอาเอาใส่
เขาก็มาเอาบุญเรื่อง
บัดนี้สิเอานี่มันดิมัน
อืมเออเนี่ยมันเสียบอันหนึง
นี่อัน อันนี้ไข่หำไข่หำหมู
อืม อืม ไข่หลังบ่แม่นบ่
เจ้าสิไข่หยังล่ะ
ไข่ดันมัน
เออไข่ไข่หลังนี่ล่ะ
<laughs>
นั่นล่ะแซ่บ
ไข่หลังจักสิไข่หำไข่หลังล่ะเพิ่นเอิ้นไข่หลังบ่แม่นไข่หำดอก
ไข่หำหมู
เป็นไข่หลังไข่แบบคือ
อืม
พ่วงแบบอันนี้
จักเดี๋ยว จักไข่หยังมันนะ
บ่แม่นไข่หำเพิ่นไข่ไข่หลังไข่หลังเป็นแบบว่าไข่
นี่กระเพาะ
ไข่มองมันติดไตเนี่ยติดอันมอง
อืม
เพาะหมูจั่งซี้ล่ะนี่แหละ
อืมนี่เลี้ยงเออเฮอเลยนี่ไหม
เอาทีละส่ำนี้ละ
เออ น่าเกลียด
ย่างมันสิเป็นหีบก่อน
เห็นไหมตำเจียวมาถ่าแล้วไหม
หน้าน้องมาดิ หน้าน้องมาดิน้อง
เอาจานนั้นนี่มาใส่ ข่อยกินก้อนข่อยเป็นคนลิ้นมันแห้งลิ้นแห้งกินแห้งเมาเด้ผู้ลิ้นกินก้อนเนาะเมาก่อนจะไฟเป็นไฟแล้ว
อืม
อันว่าโทษโทษไปหาพอดีข่อยก็เริ่ม มีจอยมากินเด้อไปืสามอื่นเศร้า
อ มเป็นไหม
ไปสาวผู้นี้ล่ะผู้นี้สิเป๊ะให้กิน
ย่างฮ้อน
อืม
หมูฮ้อน
จะว่าเสี่ยวปลาไปปนคือเว้นมาเอา ถ้าปลาคอปลาเค็งมือนี้ก็ได้มาถ้าปลาคอปลาเค็งเลยจ้า
มันเอาแต่กิน
อืมน้องจะแซ่บตัวนี้ไหม
โอ้ยย่างฮ้อนๆอ้ายเอ้ย
อืม
สุดยอดปรารถนา
นี่มีแก้วไหม
นี่แหล้ว
ใส่เข้าไปเนาะแก้วเนาะ
ฮ้อนเนี่ย
เอาไปเอามาอีก
อืม
ไปซื้อวิ่ง เอาปลาในคลอง
นี่แหล้วเอา
เข้าใจ
อีสานบ้านเราก็กินจั่งซี้ตั่ว
วักวักวักที่
คลอง ปากลาดปากลาดหน้าก็คอย
อยู่ไสเพิ่นก็กินคือกันกับเรานี่ล่ะอยู่ไสก็ได้
คลองที่ว่าคลองกันคลองส่งน้ำนะแต่ว่ามองพักพัก